สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้เรามารีวิว ร้อยยี่สิบห้ากันดีกว่าคันไม่มีอะไรหรอกวันเนี้ย รถก็มาสภาพ นิดหน่อยแต่งนิดหน่อยเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวหน้าไมค์ให้ดู รถได้ทำอะไรไหมรถอะทำเครื่อง
แคมตัวครับ
แคมหนึ่งตัวนะผมท่อ ท่อของ โอ ลาดลี ก็สภาพก็ธรรมดานะผมใส่โล ใส่อาร์มยืดนะผมเดี๋ยววันนี้จะมาเน้นดูหน้าไมค์ว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่เดิมๆร้อยยี่สิบห้านะครับผม ก็เดี๋ยวใครขับใครจะขับไป
รักพี่เลย
อ่าลัก lucky number ขับเหมือนเดิมนะผม ก็มีมีแคมตัวเดียวใช่ไหมแคมของอะไรอ่ะ
เต้าหู้ครับ
นี่แคมเต้าหู้ หมดแล้ววันเนี้ยคอท่อเท่าไหร่เนี่ยกี่มิล
ยี่สิบหก
โอ้ยเล็กจังไม่ใส่ยี่แปดอ่ะ เล็กนะยี่หก ยี่หก
ใส่พี่สามสองอะ
ท่อดีมเหรอ
พอดีมครับ
ท่อดีมเจ็ดเค ก็ตัวนี้เป็นไฟฟ้าใช่ไหมวัดวัดไฟฟ้าไม่ไฟฟ้า
ใช่
แจไปไหน
เหนื่อยใจพี่
แจอยู่ในใจด้วย อ่าตัวนี้เป็นไฟฟ้าสเตอร์ สเตอร์ตัวนี้ไม่แข็งไม่อ่อนนะสิบสี่สิบสี่เท่าไหร่นะ
สามสี่ครับ
สิบสี่สามสี่รถเดิมใส่สิบสี่สามสี่ก็วิ่งได้นะผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าไมค์กันว่าวิ่งเท่าไหร่ มีรถไปด้วยเหรอเอ้ยมี มี แอล อี ดี เดิมแคมไปด้วย ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิ่งเท่าไหร่ วันนี้ผมมีกล่องมาแนะนำนะผมเป็นกล่องพ่วงนะครับผมกล่องพ่วงของ DCK นะครับผมเป็นกล่องที่สามารถปลดรอบจูนหอบจูนยิงล็อกรอบออกตัวทำได้สำหรับรถหัวฉีดทุกรุ่นนะครับผมย้ำนะครับรถหัวฉีดนะครับทุกรุ่นหนึ่งสูบสองสูบสามสูบสี่สูบทำได้หมดนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์นี้นะครับผม ก็ใครอยากรู้ราคาก็ไปถามเขาเอาได้นะครับผมเพราะว่าเขาจะมีช่วงโปรโมชั่นกับไม่โปรโมชั่นนะครับผมแต่ถ้าช่วงไม่โปรโมชั่นราคาไม่เกิน สามพัน นะครับผม เป็นกล่องพ่วงนะครับทำได้หลายอย่างมาก ทำได้เยอะมากนะครับผมใครสนใจสามารถทักไปได้นะครับผมที่ DCK นะครับผมขอบคุณมากครับ เดี๋ยวลองดิมอบถอยใกล้ๆหน่อย ก็ประมาณนั้นก็ได้ ใกล้ไปไม่ต้องใกล้มากไป ได้อะไรอ่ะหน้าไม้
ร้อยสี่กว่าเลย
ร้อยสี่กว่า
ตอนเนี้ยเอาออกไม่ได้พี่
แสงเป่า แอล อี ดี แซงแล้ว
ไม่หมอบไม่สุดไง หมอบไม่ได้หมอบไม่สุดอ่ะ
โอเคครับผมก็ ถ้า
ติดหมวกดิพี่ผมกลัวไม่เห็นหน้าไหมผมยังกลัวไม่เห็นหน้ามันอยู่เลย
โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันใครอยากรู้อะไรเดี๋ยวถามเจ้าของรถได้นะผมรถคันนี้เดิมแคม นะครับ ก็ไปละเจอกันคลิปหน้า